อง
ดี ถ้างั้นข้าเตียจี้เก่งซะสิ
โอ้โหเซียวเหล่งนึ่งจะคงยังไม่รู้นะเตียจี้เก่งนะเพิ่งได้รับการแต่งตั้งจากท่านอ๋องคนคนนี้เราจะฆ่าเขาไม่ได้
เจ้าไม่ฆ่างั้นก็ฆ่าเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชอบแซ่ แซ่เห็นไหมแซ่กายสิทธิ์
เตียจี้เก่งมันตายเจ้าไม่ถึงแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ถึงตอนนั้นนะโชติกาจะตกอยู่ใต้คำสั่งของเรา
ราชครูช่วยข้าด้วย
เซียวเหล่งนึ่ง
ราชครูท่านต้องช่วยใครได้นะ
มีข้าอยู่ทั้งคนจะมีใครกล้าแตะต้องแม้แต่เส้นผมของเจ้า
ขอบคุณราชครู
เซียวเหล่งนึ่ง เราเจอกันอีกแล้ว
นี่เป็นเรื่องส่วนตัว จีหลุนจะหลีกทางไป
เตียจี้เก่งคือสหายของข้า ข้าจะนิ่งดูได้ไม่ได้หรอก
จีหลุนจะไม่กลัวกระบี่คู่ของข้าเหรอ
<laughs> ราชครูกระบี่คู่ของนางร้ายกาจต้านทานยากนะรักษาตัวเองให้ดีเถอะ
<laughs> ข้าแล้วจะกลัวนาง เสี่ยวเหลงนึ่ง เจ้าสำแดงกระบี่คู่ให้เต็มที่ด้วยกันแล้วกันมา